ข่าวดีสำหรับชายไทย
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเพศชาย บรรจุเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน เพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสอง อัตรา
เปิดรับสมัคร สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มารีนเนวี่ ดอท คอม
ค่าสมัครจำนวน สองร้อย บาท สามารถชำระเงินผ่านทางช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา สองทุ่มครับ
คุณสมบัติของผู้รับสมัคร ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์
วุฒิการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น หรือเทียบเท่าขึ้นไปค่ะ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ
แจ้งรายชื่อและวันสอบคัดเลือกผู้สมัครในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เพจ เฟซบุ๊ก กรมทหารพรานหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ